สวัสดีครับ นี่ก็เป็นคำแนะนำเล็กน้อยสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะเปิดหา Hu Tao นะครับ ถ้าคุณมีนายน้อยซิงชิวอยู่ใน ไอ ดี อยู่แล้วเนี่ย ก็เปิดหาได้เลยครับ แต่ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่และยังไม่มีนายน้อยซิงชิวเนี่ย คุณอาจจะได้ยินหลายคนบอกว่า Hu Tao เล่นคู่กับซิงชิวเนี่ยชาร์จตีติดระเหยได้ทุกฮิตเลยอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับ เพราะการที่ Hu Tao เล่นคู่กับซิงชิวเนี่ยมันเป็นอะไรที่เทพซ่ามากครับ แต่ว่าซิงชิวเนี่ยเพิ่งจะมาในตู้ของโคโคมิเองครับ เพราะฉะนั้นกว่าซิงชิวจะ rerun เนี่ยผมว่าน่าจะอีกประมาณสองเดือนได้เลยนะครับ กว่าจะเข้าเป็นในตู้อีกสักตู้หนึ่ง แล้วถ้าคุณคิดจะใช้หอกดราก้อนเบนกับ Hu Tao เนี่ยยิ่งต้องการซิงชิวมากกว่าเดิมอีกนะครับ ถ้าถามว่าเล่น Hu Tao เฉยๆไม่เล่นคู่ซิงชิวได้ไหมก็ตอบว่าได้ครับ แต่ว่า Hu Tao เนี่ยก็จะไม่เก่งเท่าที่ควรนะ เพราะตำแหน่งนี้ของซิงชิวเนี่ยไม่มีตัวไหนมาทำแทนได้เลยครับ ประมาณว่าเล่น Hu Tao คู่ซิงชิวเนี่ยเก่งมากๆ แต่ว่าถ้าไม่มีซิงชิวก็ประมาณว่าเก่งเฉยๆประมาณนี้ครับ ไม่ถึงกับเก่งมาก แต่ถ้าคุณคิดจะเปิด Hu Tao จริงๆเนี่ย คุณก็ต้องขอให้นายน้อยดูดเลทออกมาเอง หรือไม่ก็รอประมาณอีกสองเดือน เพื่อให้นายน้อยเข้าตู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ขอให้ตัดสินใจก่อนให้ดีแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ